สวัสดีครับพบกับไร้บิดโมโนไบค์เหมือนเคยครับวันนี้มานำเสนออีกหนึ่งคันครับกับเจ้า X-MAX สามร้อย ฮะกับสีน้ำเงินแก้วผมบอกเลยสีโคตรสวยโคตรแจ่ม ถ้าใครเห็นของจริงนี่โอ้โหหลงหลงแน่ครับคันนี้คันนี้จัดสายซิ่งมาหมดแล้วครับทรงแต่งทรงซิ่ง ทุกอย่างมาคันนี้ผมบอกก่อนนะครับคันนี้จะทำเครื่องลูกเจ็ดหก เจ็ดสี่มาคันนี้ ขี่สนุกมากขี่ออกทงออกทริปสบายครับเดี๋ยวมาไล่ของแต่งกันเลยดีกว่า ผมบอกเลยว่าคันนี้ขาดไม่ได้คือชิวครับชิวสโมก ส่วนชุดหน้าชุดบนนะครับเป็นไล่น็อตเลดมาแล้วอุดปลายแฮนด์มาแล้วอุดกระจกมาแล้วครับผม คันนี้เก็บหมดเลยมีเบาะ เบาะปาดครับทรงซิ่ง นั่งสบายนุ่มๆครับแล้วก็มีท่อครับผมท่อครับบวิกเป็นงานของ พี อาร์ ทู ครับผม เสียงลั่นๆแล้วก็มีโช้คครับผมโช้คของแกสซี่ ผมบอกเลยว่าเข้ากับรถมากเลย แล้วก็จะมีเฟรมฮะ เฟรม milling มาแล้วผมบอกเลยโคตรสวยคันนี้ ไปมามีท่อครับท่อแล้วก็มีล้อ ล้อคันนี้เป็นล้อแดงแก้วนะครับเป็นล้อเลาะก้านมาแล้วล้อเดิมเลาะก้านคันนี้แล้วก็มีแข้งครับแข้งนี้ทำสีมาเป็นลายของอะไรนะฮะ อุดมาแล้วอุดใบพัดก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี มาครับผม ตรงนี้ ยางยางคันนี้คู่นี้ใหม่ๆเลยครับเป็นของ ไอ อาร์ ซี หน้าหลังใหม่ๆเลย สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวมาดูราคาครับคันนี้ คันนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผมดาวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ตกแล้วผ่อนห้าปีประมาณ สามพันสามร้อย ครับผม ถ้าใครสนใจ สามารถทักมาทางเพจได้ครับทักมาทางเพจขอรูปเพิ่มเติมอยากได้มุมไหน ทักมาได้เลยครับผมหรือไม่ถ้าใครสะดวกมาดูที่ร้านร้านอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีครับอยู่ตรง โครงการตลาดไลท์ปาร์ค เข้ามาได้เลยครับโทรนัดได้เลยครับใครจะ add ไลน์ add เฟซมาได้ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางให้หน้าคลิปให้ครับผม สำหรับคันนี้กับเจ้า สีนี้ประมาณนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ